เออไทยเอา
ตั้งเทียน ตั้งเทียนเทียนมีเลขมึงดีๆเด้อเทียนมันให้ น้ำดงน้ำดินพุ่นน่ะนะเทียนเขียนให้
แม่ เพิ่นให้เรียบร้อยแล้วนาย บ่ได้เบิ่งยากดอกเฮา บ่ใหญ่ให้เรียบร้อยแล้ว
สี่เจ็ดแปด
ใส่ด้วยนี่
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง
กาคือมา
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
หันมีนี่
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มันเป็นจังหวะอยู่นี่
ตัสสะภะคะวะโตโภคาสมะรังสโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมยังธรรมทักษิณีมาติกาพรัญจาพนามาเส กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมา ทุกขายเวทนายาสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายาสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมา
สุขายเวทนายา
สัมปยุตตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากานาวิปากธรรมธรรมา อุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาสังขาราอุปาทาวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเอสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามารันติจามาริงสุจามาริสเรตะเทวหังวาริสามินัตถิเมเอตสัมปโย
ก็สายสิญ เนี่ยแต่ละเลยช่อง
ช่องช่องช่อง
ช่องสวายเพื่อน
เอาไปเครื่องในมากเลยครับ
อาจจะเครื่องในก็ได้ช่องบ่ว่า
ใส่มารุ่น
ไม่ก็ได้แต่ว่าบ่ให้เกินห้านาทีเด้อ นั่แปะเลยหอกกุดเลย
ฮอน
แค่แค่แค่ เกี่ยวเอาเกี่ยวเอาเอามาสวายเลย
เอา มา
เอาเลย
น้ำ
น้ำหอมมันได้ละ
นี่บ่
น้องไม้นี่ล่ะเฮ็ดมันนี่
ขวดไม่ใช่หรอครับ
ขวด ขวดบ่
เป่า ขอซะ
อยากได้เหรียญบอกก็ให้ลูกไปหยอดเลยนะต้องเอาขวดน้ำอบไปเพิ่นเอาให้หลานไปหยอดก็ท่านได้แล้วอยู่เอาให้ เอาไปแม่ก็เขาบ่ได้หยอดเขาเลยให้เอาให้หลานไป
เอาคำเป็นเดียวกับบ่ออกก็ได้ครับบ่เป็นหยัง ไปอันนี้เทก็เอา
ยังไม่ได้ยังไม่กดยังไม่ได้นั้นเลยลูกน่ะยังเปิดรออยู่น่ะดูดิน่ะ
หน่อยมันเบาดี
อะไรมาหดมา
แม่ แม่ไปกี่โหด
เจ้าเพิ่นน่ะ
เรื่องว่าก้อน
แค่ไป
พวกนั้นท่านง่ายดอก
แม่มันอยู่เลยล่ะ
ลองฟังอยู่มื้อแรกเรามาคนมื้อแรกมีคนมาคน
โอ้เป็นยังไง ถือขันมาทางผีได้ลูกทางเสาผีมาเพิ่น
ผมว่านี้นะ
ยัง ถามเสา